พระเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อนางสาวชุติจันทร์ ชาลี
พร้อมคณะ
พร้อมคณะ
มีความประสงค์
มีความประสงค์
ถวายเครื่องครูบูชา
ถวายเครื่องครูบูชา
แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณ
แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณ
พร้อมบวงสรวง
พร้อมบวงสรวง
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
ขอท่านผู้มีศีล
ขอท่านผู้มีศีล
ผู้เป็นครูบาอาจารย์
ผู้เป็นครูบาอาจารย์
จงประสิทธิ
จงประสิทธิ
ประกอบพิธีกรรม
ประกอบพิธีกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ณ บัดนี้ด้วยเทอญ
ณ บัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยสัพพะสัมปัตสิทธิเตโชสิทธิโยมิจังสิทธิลาภังพลังสัพพสิทธิภวันตุเต สาธุเด้อครูบาอาจารย์ ก็ น้อมจำนวย ริตวานเมตังสเมตาปะทันตา อวิกิตจิตตาปริตังวนันตุ สาธุสาธุสเกกาเมหิจตุเป คิริสิขรตเตจันตริเกวิมา เน
มาทำพิธีวันนี้นะคะ บวงสรวงปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพราะว่า เชื่อและศรัทธาในปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ เวลามาขอหรือทำพิธี มันมีความรู้สึกข้างในที่ทำให้เราอะรู้สึกมีพลัง ที่ว่าเหมือนสื่อถึงท่านนะคะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเราสัมผัสเองได้แล้วว่าเราขอและเราทำแล้วก็สำเร็จค่ะ แล้วก็วันนี้เพื่อที่มาถวายปู่ เพราะตั้งใจมาถวาย เพื่อให้ปู่เมตตาแล้วกับฤาษีอาจารย์อ้นนะคะ เทพมุนีดาบสนะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่นับถือแล้วก็ศรัทธาท่านนะคะ แล้วท่านอัญเชิญปู่ท้าวเวสสุวรรณมาก็ เรารู้สึกแบบเหมือนรู้สึกดีใจ แล้วก็ มันมีความความความรู้สึกข้างในลึกๆอยู่แล้วกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ไสยมังคลา มหาสีลิมังคะเลเส้นองค์เวสสุวรรณโนจัตโตโลกบาลทั้งเสีย ว่ามา
สวัสดีครับวันนี้ที่ได้มานะครับมาที่สำนักอาสมเทพมุนีดาบสนะครับเป็นหนึ่งในคณะศิษย์นะครับที่มาวันนี้ก็ด้วยความรักและศรัทธาวันนี้มาบูชาขันครูปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ลงนะหน้าทองนะครับ วันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่ในส่วนตัวของผมนะครับก็ดูที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนยังไงด้วยด้วยหลักจริงๆก็คือ ครูฤาษีอ้นเทพมุนีดาบสนะครับก็สั่งสอนให้เราพยายามอยู่ในศีลห้าประพฤติในความดีนะครับท่านบอกว่าเชื่อเรื่องของโชคลางหรือสิ่งต่างๆที่เป็นไสยเวทหรือใน อีกทางหนึ่งก็สามารถเชื่อได้แต่อย่าเชื่อจนจนหลงงมงายนะครับให้เราขยันทำมาหากินเชื่อให้อยู่ในแค่ สามารถช่วยเราได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เป็นการทำมาหากินที่อาจารย์ได้สอนไว้ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมาถวายก็ขอให้ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวอบอุ่นเหมือนดังสิ่งของที่เอามาให้นี่เด้ออยากให้เตียงเล่าเตียงฮักฮักกันตลอดไปทั้งคู่ผัวเมียเด้อ
ผลเยอะ บทแห่งท้าวเวปาจินตี พระบิดาจอมไตรองค์แก้ว ยอดบไหวจอมไทยพาน